อนก็ได้
กับสบายดีพี่น้องเอฟ
อ่าสำหรับเรื่อง
ซีทุกท่าน
บ่แล้วผมซื้อมาตัวเองเป็นพระเอกมนุษย์
เมื่อนี้มาพบมาพ้อกับซ่องแม่ขิงคำบ้านนาอีกแล้วพี่น้อง
ยากินติงเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าก็ถือว่า
มื้อนี้มาลำเรื่องสอดแจ้งอีกแล้วพี่น้องจ๋า
ภายหลังที่นางเขียวได้หามยาไปปรุง
อยู่ที่บ้านโนนชมพู
อาปาซาแต่ว่าก็ สลัดออกบ่ได้พี่น้องสุดท้ายก็ขาดใจตายน้ำกัน
เมืองไซภูทเมืองสองคอนพี่น้องแขวงสะหวันนะเขต
เออ
ยังอยู่อันนั้นลงลงมาจากผู้หนึ่งก็ได้ลงมาก่อนผู้หนึ่งลงมาก่อน
เออ เอาเซินพระเอกเบลเด้อลงไปลุมเด้ออีเมียฮักเพิ่นอยากเห็นหน้าซ้ำแจ้ง
แมนแมน
เอาลงลงไปหลัก
เอาลงลงเด้อพี่น้องเด้อลงไปขางลุมเด้อ
ผู้คนยังหลายค่ะ
ขอความมวยใหม่ความมือน้ำพีน้ำนองก่อนจักบาท
อันนี้มาถามเลย
ถามยังล่ะบัดนี้
พระเอกเลี้ยงก็เจ้าในชื่อจะได้ก่อน
เอามานำกันกับพระเจ้าซื้อกันละบัด
บอกไปถามบอกคนซื้อนี่พี่น้องก็จะหูจักเนาะ
สอดแจ้งจังป่างพี่น้อง
ลูกแค้นแม่นศิลป์พี่น้อง
บ้านไหน
อยู่พุนลาอยู่ทั้ง
แจ้งอีกแล้วเมื่อนี้
เบ้าโลด
เมืองจำปาสัก
แข็งจะ
บ้านดอนตลาดเมืองจำปาสักแขวงจำปาสัก้เลยเมเด้อ
เอ ยก็จังสั่น
ขอความร่วมใหม่ความมือน้ำพีพีน้องๆเด้อบันนี้สีคอนเสิร์ตสับแจงเนาะ
บ้านดอนตลาด
เข้าไปในเฟซบุ๊กพี่น้องพิมพ์ใส่ลูกแค้นแม่นศิลป์
บ่ได้เลิกล่าค่าจากง่ายแปดโมงเช้าคนเด้อพีพีน้องๆเด้อ
กสิเห็นอยู่หันแหละพระโวพระเวอยู่หันละ
ซอยกันพอออกพอตนก็ได้ปะ
ผู้นี้เด้บ้านนี้บ้านไหนเอาเบาถามผู้นี้ก่อนจะเฝ้าเด้ออาจารย์
เจ้าสำหรับผู้ข่าวพรไซสบายพร
บ้านเด้อ
อยู่บ้านขัดแย้งเมืองพุทธองแขวงเจ้าประสักเด้อพี่น้องเด้อเป็นลูก
โอ
เอายาวเด้อพีพี
ศิษย์ลูกหาของอาจารย์เชียงใจสบายพร
ผู้คนกำลังออกมาพี่น้อง
โอ้จะได้ใจ
ฝากเรื่องฝากตัวในเด้อพี่น้องเด้อ
พยายามทำข่าวด้วยแม่เด้อพี่น้องบ้านเฮาพยายามทำข่าวแน่
ไปไปพักกันออกไปละ
แล้วก็นั่งเอกผู้นี้อยู่บ้านไหนเจ้า
อยู่สารวัน
สารวัตร
เอาเดี๋ยวพีพีน้องๆเพิ่น
โอ้
อยู่
พา
เขาเอิ้น
ตัวแข็งสารวันเมืองสารวัน
ไปนั่งติดไปนั่นเด้อพี่น้องเด้
ก็พา
เด้อ
อ
กันหลั่งไหลเมื่อพี่น้อง
พี่น้องเด้อ
บ้านเขา
ปันหมด
ท่านมาไปมากอ่ะ
เอิ้นว่า สารวัตรเมืองเขาเอง
แอน
เออ
เอาพักกันยาวโลดหลายยาวโลดถึงเวทีนั่นบ่ต้องเบ้าร้ายดอกบ่ต้อง
สารวันเตียตำตำสารวัน
ไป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 
บ่ต้องเบ้า
สารวัน ให้ไอ้
คนเมื่อเบิดแหละพี่น้อง
จากกันไป หัวใจ อะไรหา จำจากไป ไกลตาขอลาก่อน อย่าโศกเศร้าอย่าอะไร อย่าอาวรณ์ คงบ่ยอนจะหัวยอนมาพบกัน จากกันไป หัวใจ ขอลืมลง จากวันนี้ก็คงพบวันหน้า หากที่เธอเบิ่งดาราเบิ่งดวงจันทร์ สายตา คงพบกันในจันทรา โอ้ ลา ขอลาไปก่อนเด้อ ลา ขอลาไปก่อนเด้
พ่อพ่อ
เจ้าสำหรับทีมงานสาวพงอ่อนตอนแก้ว
ยายแล้ว มันกายงานแล้ว
ขออวยพรอวยไส้ให้พี่น้องมือสุขุสุขคนผู้กลับไปผู้เดินทางไปก่อนนะก็
อันเล่นคอยลายเพื่อนหาไว้คำว่าเล่นในวัดได้
ขอให้เดินทางโดยความสวัสดิภาพและพี่น้องเด้ออยู่ดีปีแห้งปีใหม่
เพิ่นลาเมื่อแล้วพี่น้อง
เหตุยังกับมันมันก็มีขอบเขตมัน
สำหรับทีมงานมันมีหยังมาฝากมาตอนกับมีแต่เสียงหองเสียงนำเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวมันที่เอาตามจิตใจตัวเอง
เอามาหอดปะนีขอกล่าวคำว่าสบายดีนะพี่น้องเด้อขอบมุกขอบใจพี่น้องมือสุขุสุขคน
อัน นั่งจะเปิดเพลงน้ำความมวลความที่ลืมหอดเวลาเวลามันก็บ่ได้แล้ว สถานที่อยู่นอกก็เรื่องนึงสถานที่อยู่วัดมันก็เรื่องนึงบ่คือกันไหน
จ้อย
พอยามมื้อเช้ามาเพิ่นก็เตรียมตักบาตรตักบาตร อนามัยอนามัย
อย่าพอ
ธรรมดามันเลิกไปหาโมงคน
อยากอยากคู่ให้พี่น้องเอ้ย
มันก็มีขอบเขตยังมันก็มีกฎเกณฑ์มัน
เล่นเยอะ
ถ้าได้เมาแล้วมันบนมันบ่หูเมื่อ
อย่าพอวะ จ้างมาเพลงเนาะ บนี้อย่าพอได้ไหม
ม่วนมันม่วนลายลืมหอดข้าวเนาะ
อย่าพอได้
เอาบรรดาเฒ่าแก่พ่อแม่เฮา คุณวัดพากันลงมาเด้อ
เอาเขาเจ้าเล่นให้เต็มที่เนาะ
มาเป็นกับสถานที่ จะในครูบาอาจารย์ จากทั้งแขวงเพิ่นก็มาหอดมาถึงได้ในปัจจุบันตักบาตรนะพวกเรา
คนลาเมื่อพี่น้องเอ้ย
สถานที่พวกเรายังบ่ทันได้เฮ็ดหยัง
เนี่ยพอ เนี่ยพออะไรเมื่อพี่น้อง
มันต้องไล่เรื่องการอนามัยอนามัย
เฮ้ย เนี่ยพออะไรเมื่อเก็บห่าน
เพื่อให้มันจบมันงาม เพิ่มกันกะเอื้อน เพื่อพองยังหลายอันไหน
บรรยากาศพี่น้อง
ที่วัดเขาเจอทางเท้าก็ขึ้นไปนอนวันบ่ายโมงสองโมงนี่บอก
รอบนอกผู้คนกำลังเมื่อเบิดแล้วพี่น้อง
จะบอกกันลุกลุกกันตื่น มาเหตุพิธี ทางศาสนาของเฮาให้มันแล้ว
พากันอยู่สอดแจ้งจ่องป่องงานใดงานนั้นพี่น้อง
ตักบาตรหยาดน้ำแล้วแล้วก็โมงจนลั่นต่อ
ขายดีนะเฮ้ย
ผู้อยู่กับผู้เบิ่งก็จะพาเมื่อได้
เอาคิงคำยังมาได้มึงเอา
ถ้าเขาไล่ดอกแบบโน้นชมพู่นะ ฟังเขาแล้ว แล้วเรียกแล้ว
อาแม่ช่วยทะละเมื่อติ
ของงานทางศาสนาแล้วมันว่า
ถ้าแม่ก็คิงคำกับทะละเมื่อพี่น้อง
เอาของเขามาอยู่กันกิน
คิงคำ
กินเหนียวรับรอง
คิงคำก็มาเบิ่งหมอลำเรื่อง ได้เบิ่งบ่ให้หมอลำเรื่องเบิ่งหรือเจ้าเบิ่ง
ราคาจ้างค่าอาเซ
บ่ หมอลำเรื่องเบิ่งเจ้าบ่เจ้าไอ้แม่วะ
เข้าไปหาเทศหนึ่งแล้วผู้กินจ้างดอก เรื่องผู้เบิ่งมาเบิ่ง
เจ้าอย่าพอให้
น้องยังบ่มีรถเมื่อพี่น้องเลย
หายไปยิ่งแต่ว่า
อีหยังแม่นะฮักไม้ยัง
ตัวมันยากก่อนหมู่
ไปเห็นยานนะ
แต่หันหน้าหันตาลงมา
เอียนดอน เท่าไรน้ำเจ้านะ
ไขมันความดัน สี่สิบ
เออ
สองอันดิเอาเมื่อลูก
บอกเขากับกันกัน
แม่ชิจะมาอำรถไผ
เรียกของเขาไปทำกันเล็ก
เท่าไรนะ เบิดนี่นะ
มาแล้วอันหนึ่ง
เออเอาหนึ่ง
ท่านเรียกงานที่ให้สำเร็จไปสิ้นแล้ว
เอารถจีวรน่ะมาเก็บเขียวแมง
เป็นอย่าง
เอียนดอนนี่นะใหญ่ๆไปนี่ได้อค่ะ
บ่ชิจะมาอำรถไผถามเมื่อชั่วเมา
ออกเป็นงานเงิน
ผู้คนมานั่งถาโหลดพี่น้องสลอนเนี่ย
อาผู้ลั่นกับผู้ฟังไม่ได้พอกันครับ
ผูกเนี่ย
ไม่ได้อยากตื้อ
อ้าวยายเจ้ากลับมาติติดใจ
แต่มันม่วนเลยเนาะเดี๋ยวไปไหน ว่าก็เป็นคนตีโก้เหรอ
นอนอยู่ บ่ไหว
เพิ่นว่าบ่ม่วนเท่าน้องซิโน่ซะ
บ่มวนทางน้องชิโน่ติ ยายบ่ซ้ำน้องชิโน่พี่น้องสาวงานแจกพ่อเฒ่า
อ่าไม่ออกวันนี้ผู้ก็เจ้า
อุ้ยฮัลโหลม่วนกว่าได
ก็เจ้าจัดการอนามัย
บ่ม่วนซ้ำติ
เรื่องหญ้ากินปีนี่
เออ
อ้าวเขาว่าว่า
กินดอนยังสร้างขึ้นทางปกครองนี่
เมื่อมานั่งฟังหมอลำ
เบิดบ่ยาย เบิดบ่เจ้านะ
อันเอาทั้งคุย
เหลือเท่านี้
เนื้อเท่านี้แล้วตุกปีกก็บ่ได้ปีกตู้ก็อันเนี้ย
เอาทั้งขิงออกมาใส่
อ่ะบ่ เห็นขายข้าวหวานทั้งนอกนะขายจนขายจนเบิดว่าซาน
ก็บ่เบิดอยู่ตู้นั่นลูกชิ้นน่ะยังเครื่องตู้อันแนวปิ้งน่ะแห้งยังเกือบเต็ม เบิดอันนี้ประมาณอันท้องทงมันก็ร้อยขอ
เออ อ๋อ
อันนี้นี่ มันทงละหาสิ
ยายซีอยู่ไสบ่เราอยู่มุมผู้บ่
ไผ
อ่าแต่ยายซีนะ
โอ้อันเอาซีนะอันอาวขอยน้องผัวขอย
อ่า เราอยู่ไส
เราเมื่อแล้วเราอยู่มุมตัวนั้นเออ
เราเมื่อแล้ว เออ
ตรงนี้
เจ้าขายยังจัน
ช่วงกับขายนั่นแหละแต่ช่วงขายอยู่ทางใน
เบิดเลย
ทางนาทีลุกทางนาที
เบิดแต่บ่ทันนั่นน่ะพุ่นแหล้วเนาะมันได้ขายดี
โอ้ยโอ้ยกะยังคือกันนั่นแหละ
มาทางเขาเจ้ามาทางในนะจ้าอยู่รอบ ซีดนะว่า
โอ้ยสาทั้งนอกกับว่าทั้งนอกขายเบิด
นกเข้าท่วงตาแม่เนาะ
อามาก็จะ
ว่าทั้งนอกนะเขาเจ้าขายเบิดแล้วสัน
โอ้ยเบิดยังเด้
เฮาสิอย่างมาถามอยู่เออเราคือได้ขายดีแต่ว่า
อามาให้แม่นะ
ไปนั่งน้ำเนี่ย จะนอนจะหัวตุลง
เห็นบ่ที่เพิ่นต้องมันผู้หญิง
เมื่อบ่มีผู้หนึ่งข้าวให้กินนั่นนี่มาเบิดทุกคน
บ่กินก็มา
พอสิมาเอาเด้อให้สิหนึ่งข้าวให้กินบัด
เอาในยินอยู่บ่ที่เราว่าตะแก
แล้วยี่มาแล้วยี่มาวะ
ออกผักกับกันพากันลงมาเด้อ
สอบจังหวะนี่ไร
ลงมาเบิ่งเงียบเบิ่งงาน
ลิกลิกรถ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 
นำมาช่วยนี่
ใช่เลยพอ เออฮันนี่เลยพอ
เนี่ยโตตามบน
เขามีเฮ็ดตั้งแต่
อยู่บ่ละใจครูบาอาจารย์
เขาเฮ็ดตั้งแต่เด็กๆคน
ให้เต็กเด้อผู้
แล้วก็เบิ่ง
ที่หอกันให้เรามา
ไอ้ช่วยนี่บ่มี
ไปได้ไหมสะ
กันออกต้นงานโยม นำบ่ซอยก็คือ
ไปเก็บของกับพี่น้องบ้านนี่
กันบ่มีหมอลำเลือกไม่ออกมันต้องให้ก็เบิกมานอน
มอมเรื่องกำลังเก็บวงเฮ้ยน้ำมึงเบิดบ่เฮ้ย
บ่เมื่อ ผักอยู่นำยาทานเตาอยู่นองแกน
เฮ้ยเต็งสิเอาอัน เต็งสิเอาโต๊ะเต็งไหนได
เออโกอินได้หน่อยเอามาบ่เอามือได้ไหมเฮ้ย
เออโต๊ะเองเนี่ย
โตน่ะไปเอามาตูมเด้อโตน่ะคันมันบ่พอนะ
เบิดบ่น้ำโต๊ะนะ
เหลืออยู่เอ็งส่งมา
เอามาตูม
เออ
เอาไปขายอยู่กัน
โต
ไปขายบุญบ้านโต
ฮะ เออเมื่อเอาไป ยันบ่มีรถนะ
เออเออ
เดี๋ยวไปส่งอีกหน่อยได้
ขาวหุงขาวเฮืองไงพี่น้อง เอาละพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้เฮากะลาแล้วพี่น้องจ้าพอๆกันคลิปหน้าพี่น้อง
เมื่อเอายาทานอยู่น้องแกนนั้น เป็นมันทางพระบาทแอ่บานนโยง
กราบสบายดีเด้อพี่น้อง
เป็นหักเมื่อเอา